มาครับผมสวัสดีครับ กำลังไอ้นี้เด้อพี่น้องสิตั้งต้น หางนกยูง
สอง
<laughs> มีแต่หัว หางท่านนี้ครับ เดี๋ยวสิมาตั้งต้นหางครับว่าสิร่วมกันได้เท่าใดญาติพี่น้อง กำลังเริ่ม เก็บสะสมเรียบร้อยครับผมกำลังเริ่มเก็บครับผม
สมบัติอะไร
ก็นี่ก็อยู่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ร้อยพัน
แปดแล้วก็ บ่ทันร่วมพวกนี้เด้อพี่น้อง แปดหมื่น
ตัวสูงให้ถ้าสองหมื่น
โอเคครับมาร่วมกันครับ โอ้ย โอ้ยเป็นคู่จังไหนนะบวชหน่วยสิบร้อยพันเดือน
สองหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
มาเบิ่งว่าหางนกยูงเขาสีงามบ่งามครับผม
ไก่ทองไก่ทองตุ้มสองหมื่น
อืม
ใช้เงินเอาเงินมากกว่า
เฮ้ยเด้อ
เอาเด้อเอา สองพัน
บรรยากาศ
หนึ่งหมื่นสมบัติ ไปอีกแล้วนะพัฒนา
น้ำมันสองพัน
เออ
ไอ้ตุ่มสองหมื่นน้ำมันหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
เขา
เขา
สู่เขาก็ได้
สวี
แบ่งห้าร้อย
ใช่เรามาตกสวีทว่ะเรามาปรึกษา
ประวิตรประวิตรนี่แหละที่ว่าเขาสิไล่ออกอยู่นั่นละบ่ย่อบอกยักเทียอยู่นั่น ผมไม่รู้ผมไม่รู้อยู่นั่นละ
สุวัสดิ์หาพันของครอบครัว
ตัวนี้ประวิตรตัวนี้ประยุทธ์
ขอให้ดีนี่คนผู้ให้ได้สู้ผู้งาม
บอที่เขาสับ
สู้ก็ยืนอยู่นี่ละ
โอ้ยนี่ว่าสู้สู้ไหมสู้สู้ประวิตรหรือสู้ประยุทธ์
ทั้งสอง
เงียนเรียบ
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยไว้เนี่ยเด้อ
โอ้ยเขาก็มีซื้อเต็มคือกันแดด เขาคนไทยได้เป็นแอฟริกาใต้เลย
เขาเขียนเขาจะซื้อเขาก็ไปเขียนได้นั่นมันมันบอก
บอแหละเนาะเขาก็บอ
เออเขาจะม่วนเงินซื้อ
โอเค
เริ่มมาเงินหนึ่งหมื่นจ้า
โอ้ยใส่แบ่งห้าร้อยก็สิบ่คือ
สู่เขาได้บ่เฮงเฮงรวยรวยจ้า
ห้าพัน
เทวดามาอีกหมื่นหนึ่ง
ตอนนี้ก็อยู่ แสนกว่า <laughs> ก็สิมาร่วมแล้วมาเสียบหางนกยูงครับผมงามเราค่อยไปถวาย
เฮ้ย
เพิ่น
ยังของเขาคน
ไม่
ยังความมุ่น
เจ้าของบ้านเพิ่นก็แสนหนึ่งประมวลก็แสนหนึ่งแล้วว่า
เอาของป้าโมห้าหมื่น
โอ้ห้าหมื่นมาแล้ว
เก่งนี่เจ๊สปอร์ต นี่แบบนี้ยังว่าครับ
เออเขาก็เสียบเขานี่นี่ล่ะนี่งานนี่ออกบ่บ่งานออกเลย
งานแต่มัน
บ่งานนี่นี่เออแล้วก็เสียบใบเขา
แล้วก็ลานมาได้สองแสน
เออนั่นแหละ
สอง
พระนาวงเนี่ยเขาความบ่เป็น เอาบ่เป็นแหละ บอกสองหมื่นมันบอกได้พันวงศ์
พันวงศ์สองหมื่นมึงแต่ละน้ำเพชรมึงเขาเขียนไว้หมดแล้ว
โอ้แต่ว่า
เดี๋ยวรอรอก่อนได้ลงไง
รอก่อนจะได้
มา
เอาแต่เงินน่ะ
ก็นี่ของไอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบครบครบ
ซื้อเมียมันเนี่ย
ลงแนวไหนลงบาท
แล้วคนแล้วนะลงแต่
ว่าไม่ไม่จะออกบ่นี่
หนึ่งหมื่นค่ะ
ถามเราน้ำเด้อนั่น
บ่บ่ได้เลย
ถามเราน้ำเด้อว่าสั้นๆปากบ่ได้ว่าดิเอิ้นโมก็บ่มีไผได้ยินว่าดิ
อันนั้นสี่
ทีเดียวมันแกงสั่นเด้คนสั่นว่าดิ
มันบ่นี่หางมันเนาะเงินมันหลายมันสิพอกันบ่
โอ้โหล้านหนึงพุ่นตัวนี่
เฮ้อเขาเฮ็ดเป็นผงนะก็เอาเงินมาทีกันจังซี่ให้มันเป็นดาบให้มันลำแพนนั่นแหมนี่แหมให้มันลำแพนออก
มันเขาก็เฮ็ดแบบเสียงไงเขาเฮ็ดเป็นเสียงจากสูงลงมาต่ำไง
ที่กันว่าเมื่อโทษนะเฮ็ดแล้ว
ที่เขาซับดิเขาซับมันเป็นลายไงเป็นลายไง
นี่ครับลุงเพิ่นกลับไทยก็ซอยมื้อนึงกับครอบครัว
บ่แล้วสุดท้ายเลยไม่เท่า
ผมก็มื้อนึงครอบครัว
ยังเดือดกว่านี้
ภาพให้มันได้แนวนี้ไปเอาภาพ
เริ่มนับแล้วว่าได้เท่าใด
นี่เท่าไรอยู่หัน
หน่อยจะง่ายไหม
พี่น้องเอ้ย
ห้าพัน
เริ่มนับแล้วครับผมมาเบิ่งว่ายอดสิได้เท่าใดล่ะก็วันที่หนึ่งพันละเด้อเออเดี๋ยววันที่สิบหกก็ได้บาเรียกก็ซื้อเอาหวานตัวยอดมัน
ห้าพันอันนี้หมื่นหนึ่งใช่ไหม
อืมนกยูงก็สิเฮ็ดให้งามมาบุญในกันพี่น้องทอดกะทิทอดพุ่นละวันอาทิตย์พุ่นละ
ขาน้ำมันวะ
อืมตอนนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณน่าสิได้อยู่ประมาณสี่แสนเนาะครับแต่ว่าก็สิมีคนใส่ดอกอยู่ดอกสี่แสนเก้าลงรักโดยเก้าแต่ว่าสิเป็นเก้าร้อยหรือเก้าพันบ่แม่นเก้าหมื่นเด้
มีแปดดีดีจะฝากภาพหน้าให้นับ
นี่นี่เด้นี่สามพันอยู่นี่
น่ะก็จังหวะคือว่ามันประกบเนี่ยกันอยู่นี่พอสิว่า
เดี๋ยวว่าอันนี้ก่อนเคลียร์ก่อนค่อยอันนี้เฮ็ดอันนี้
แปดเก้าสิบอ่ะอืมได้อยู่ตัวนี้
ปิดโทรทัศน์ไว้โอ้อยู่นี่ห้าหมื่นหกสามร้อย
เออมันเรือน่ะก็ไม่เฮานี่
บ่หีดอกเนาะ
เจ็ดแปดเก้า
จะไปถอดกับกินเองเนาะ
โอ้ยกันยังวางเงินนี้
เนี่ยบ่แม่นเงินใส่
บ่
แล้วเสียเงินมาเลย
ฝากมา สามแสนเอ็ดสามแสนสองสามแสนสามสามแสนสี่สามแสนห้าสามแสนหกหมื่นด้านสามแสนหกหมื่นกว่าเลยอยู่นี่
ก็นับผีพันมาก
นับพยาพันอีกสองผู้ใดบ่ได้มา
สามแสนหกหมื่นกับสองพัน
สองพันของพี่นั่นพี่นั่นมาสองพันพี่เบ้นพันพี่เบ้นแค่น
เดี๋ยวเบิ่งในซื้อในนี่ก็ได้ตัว
นอกเอื้อยพี่อันแหม
หกน่ะหกได้นี่
ไปสองพันอยู่ในนี่ก็เบิ่งในนี่ก็ได้ตัว
เอื้อยพี่อันน่ะ
เพื่อไล่ซื้อ
ผู้ใดผู้ใดมานกมาบ่ทุกคนละได้อยู่เฮียนสันนั่น
หาหลักสองพันสองพันบ่ทันได้เขียนเด้นี่
สองสามสี่ห้าเฮือนสันหาหมื่นพอดีครบแล้วต้องทำเกมนี้มาแล้วเบิดทุกคน
นี่เด้สองพันท่านได้เขียน โอ้ได้แล้วสองแสนโอ้สองพันเอ้ยสองหมื่น
มาเอาบุญน้ำกันเด้อจ้า พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่จุ๋มพี่จุ๋มก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อขอให้เฮงๆรวยๆเฮงๆปังๆสวย
ไปแล้วของ
ๆก็สิบ่ทันผู้ใดสิเธอ
ถ้าพวกเรากินเขา
ทั้งคนกับโลกท่านทั้งคน
ได้ได้ลวกบ่ล่ะเนี่ยซอยมาให้ลวกเลย
บ่เป็นหยังดอก
ลวกเนี้ยลวกเนี่ยเอาแจ่วกับตับเออ
แม่น สองเงินของผู้ใดบ่ทันได้มา
ห้าแสน
กับสองพันอย่ามาบอกใดเดี๋ยวออกใจ
สี่แสนสองพันเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้รออีกครับให้เป็นหลักเก่าเนาะ
ต่อยอด
สี่แสนเก้าพันไปสั่น
นกยูงทองค่ะ
เฮ็ดงานร่วมโอ้เฮ็ดงานร่วมกันนะจ้า
เนี่ยเดี๋ยวไปผุนก่อนซะถ้าผุนเขากินเขาวพี่น้องลองทาน
พี่น้องเฮาสิมาตั้ง
เดี๋ยวผมก็พากันกินมาก่อนแล้วล่ะ ได้ลวกว่าล่ะได้ลวกว่าล่ะ
บ่ลวก
โอ้จูเลยบ่โอ้
มีเวลาหลวง
จูเลยบ่มีเวลาลวกตอนแรกเขาสิลวกไม่ได้เฮี้ยนแล้วก็ย่านมันไอ้เย็น
เอามุเจ้าโลกท่านบ่ทั้งนี้
เด้อพี่น้อง
โอ้กินหลายแล้ว
มาจะก่อนเนาะ
โอ้ยซิมข้าวปุ้นก่อน
นี่ข้าวปุ้นเต็มหม้ออาญะ
ล้างมือก่อนจับธนบัตร
ไปเด้อบานสิกลับแล้วเด้อบานนี่เงินอยู่ทางพุ่นบ่
จับเลย
เออกลับแล้วเงินอยู่ทางพุ่นบ่พอดี
สองมือ
แต่ว่ากินข้าวแล้วเงินเสียสิว่าพอดีแห้งเนี่ยเงินว่าง
บ้านเราก็บ่
มันบาปมันบาป
เฮ้ยบาบ่ได้ขี่สร้างสูบยาดอกว่าซั่น
มากินข้าว
แซ่บๆเหมือนกันครับ
ท่านบ่เสียแต่คนมาอยู่บีบหมดแล้ว
โอ้หุ่นของหวานก็มี
ตักเนี่ยปลาหมึกนี่หลาย
เจียวขม
โอ้โห มีน้อยโหน่งด้วย
อืมหุ่นย่ำปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกก็สามโตโลเด้อปลาหมึกใหญ่ครับสามโตโล
ขาดได้ได้หลายกองมาแต่ตะวันนี่กับปุ่นอยู่โล่งท่านเศร้าสั่งสามสี่เจ้าเรื่องเรียนล่ะ
ที่ว่าคุยว่าเมาแล้ว
คือบ้านละ
พี่พี่น้องเงินอยู่ทางคนคนละเงิน
หมู่บ้านมาสิซักตบปิโสวัสด มื้อนี้ไม่ได้กินแล้ว
มื้อนี้ บ่ได้กินดอกเด้อเพิ่นว่าบ่ได้ซื้อดอกเด้อเพิ่นว่ามันไปกินอยู่ข้างหลังอิ่มแล้ว
บ่สั่งกับขายผู้อื่นก็ได้ตัวบอกว่า บ่ได้มีเดโต้เด้ล่ะซื้อเฮาก็บ่ว่าเนี่ย
เราจะไปรับการเหรอ
บ่
ข้าวเหนียวกล่องที่สองเปิด
เปิด จะกินหลายเด้อมันอืด
กล่องใหญ่ย่างหลายเด้อเธอ
เลือกข้าวสองกล่อง
นี่ล่ะนี่ล่ะกองสองไอ้ปั่นละพันนี่ล่ะให้มันได้ลงท้ายด้วยเก้าพัน
อ่าว่างรถมาขอเป็นคนหนึ่ง
เจ้าสันบ่ว่างก็เลยว่า
ไปเข้าไปเข้าไป
บายแรงบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าเขาไปเหนื่อยข่อยแน่ก็เลยว่าเจ้าหนึ่งเขาเสีย
นี่ครับทางนี้ เป็นเงินที่ว่าสี่แสนสองพันแต่ว่าเขาก็สิมาต่อยครับ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ แสนกว่าบาทแสนแสนนิดๆครับผม แสนกว่าบาทเด้อพี่น้อง จากพากันรวมพี่น้องกัน ตัวนี้มีแต่พี่น้องกันเด้อนี่ นามสกุลกองสนันแล้วก็ไอ้ศรีชาคำครับศรีชาคำกองสนัน
สวัสดีค่ะ
นามสกุล
เด้อค่ะเด้อ
ก็สิได้ตั้งกันตัน
อาบุญน้ำกัน
มีแต่พี่น้องกันเด้อ เดี๋ยวค่อยไปไปเมืองนี้กันครับผม
มันจ้างหวาน
พี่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 
มันมีรสชาติยังเลย
บักเขียบบักเขียบก็มีเด้อใครอยากบักเขียบเอาโหลดเด้อ อืม
น้อยหนงหน่อยเนี่ย
โอ้ยพี่ตายแหม่คือมันไม่อยู่
ตายสองทุ่มเลิกเลย
เอาข่อยข่อยไปขอธนาคารอยู่ดิ แล้วเจ้ากุ้งที่บ้านนั่นเลยด่าด่าผมมาอยู่แม่เขา
คนนั้นหวานหวานเนาะ
นะครับมาเบิ่งในกันพี่น้องสังเกตว่าว่า
แบ่งรอยเก่า
ใบใบเก่าใบใหม่หรือใบปลอมบ่ปลอมพี่น้องนี่
แต่ว่าป้อมกับคอ
ตัวตัวนี้มันสีเต็มเนาะพี่น้องนี่ครับ
ใบไม้
นี่ครับใบใหม่มันสีเต็มเนาะ
ตกใจเบิดเนาะ
นี่ครับสีเต็มกันเทิงแต่ว่าใบใบเก่านี่สิมาซ้ำครับผมบ่เต็มนี่เนาะ นี่ครับบ่เต็มครับผมคือใบปลอม แต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นใบเก่า ใบเก่าของประเทศไอซ์แลนด์ครับใบหาพันก็เป็นจังสีเฮือน มีขีดจังสีเฮือนคือใบเก่าครับ
ก็เป็นแหลกเกมมากค่ะ
ตัวนี้เป็นใบออกใหม่ตีเป็นใบเก่าบ่แม่นใบปลอมเด้อใบแท้แต่ว่าใบเก่าครับผม
น้องภาพสามจังหวะ
บาทเขาเลยเฮ็ดให้มันเต็ม กำลังมาไอ้นี่ครับผม
มันจะได้สอนกันเลย
เดี๋ยวมาพับแล้วก็เฮ็ดหางนกยุงครับ
ได้แช่
แล้วมาแบ่งกันแล้วก็แบ่ง
นะครับมาเสียเงินในกันพี่น้อง
ผู้ใดเฮ็ดงานนั่นก็งามล่ะไป
เอ้ย ใส่ละอีก
กิน
อีก
ซ้ำกินแซ่บ
อีกหกพันอยู่ใส่อีกหกพันนั่นให้มันครบลักเก่า
ลูกศิษย์มาสิเฮ็ดให้
ตายโยนมาเห็นเนี่ยยายหมอนมา
ขาดอยู่หกพันพี่น้อง
โมทนาสาธุนั่นเด้อ
ไผสิต่อยอดแววมาใส่เด้อเด้อ รักเก่า เจ้าของเฮียนดอกมาใส่เนาะ เอ้ยหกพันหนึ่ง
เจ้าภาพเลยป่ะ
เจ้าภาพด้วยเจ้าของเฮียนดอกมาใส่
สามหรือสี่สิละ
สี่
สี่จ้า
ใบที่หากันนี้ใส่กระเป๋าป้าใบจักใบด้วย
วัน
อ่านแล้ววะที่
วัน
เออวันถุง
ต่อทุน
วันถุงมาเลี้ยง
วันถุงมือแรง
มึงสี่พวกเนี่ยรอ
โอ้โมแมนคิดอยู่ดิ
อย่าอย่าเงินคน
แล้วเงินเสียอยู่ในกลุ่มพวกอยู่เบิดแท้เลย
เออเงินเพิ่น
นะนับไปเราจะไหนเงินมาถึงสี่แสนพอดีสี่แสนเก่าพอดี
นี่นี่แม่นี่
ว่าเหรียญว่าหัวนะพี่น้อง
เพราะว่ามันสองข้างไง
หวยอย่าเสียบแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่สี่แสนสี่แสนหน่อยสามหมื่น
สี่แสนหนึ่งหมื่น
เนี่ยคือสี่หนึ่งหมื่นอยู่คือเก่าอยู่
สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน
มานี่ก็มาอีกห้าพัน
สวยมากเลยอ่ะยังไม่ได้เสีย
มาอีกได้เด้อจ้าเด้อผู้ใด
มาเด้อไปต่อยอดบาทเนี่ย
ขอแบ่งมือเลยจ้าผู้ใดสิ
อันนี้ใส่สอง
ใส่สี่เรื่องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหยอมาใหญ่หยอมาพี่เด้อเออ เฮ้ย
ไอเดียวแบ่งอะไร
แล้วพี่แล้วลูก
ใส่สอง
แอนเสียบจังใบ
ใส่สี่ไปเลยว่าเอาใส่
ใส่สี่บ่
แล้วสามก็ได้
เออสามเพราะว่ามันตี
มันสิซ้ำกัน
พอดีกันสามอะไร วิตซีก็แพงได้นี่ บ่มันแบ่งใหญ่สามมันเถอะ
ไอ้ไอ้เสียแบ่งลอยเห็นไหม
แบ่งอยู่
เอาบุญในกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาก็ได้
นั่งไปตามอันนี้นี่ดูกิน
สวยงาม
เออใส่สามนั่นล่ะพอดี
ถ่ายรูปแป๊บนึง
บัตรต้นนี้แรกมันแบ่งหาเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เข้ากล้องน้องพี่น้อง เด้อพี่น้องต่อยอดต่อยอดด้วยกันครับผม
ตอนนี้ทางสายเฮ็ดแรกก็ได้ยอดแล้ว
ได้แสนกว่าบาทพี่น้อง
เสียซ่อนเขาเสียซ่อน
ไม่เหมือนละบาทนี้แต่ว่าเสียบซ้อนเขาก็ได้ครับบ่ยาก
เอาเก็บใหม่ไปลุงพัน
ผู้อยู่หมู่นี่ก็จบเลย ผู้ละเพื่อนเรื่องหนูก็บ่ไปขาย
แม่แม่จงไว้อีกจงไว้อีกก็เถอะ
เนาะเอ๊ะพวกอยู่นี่พวกไม่ขายประกันว่ะ
แล้วกันเด้อแล้วกัน
บอกว่าถึงคนคนจำไม่สุดท้ายนั่นแหละโจ๊กใส่พอดี
ไปอยู่ในหน้าบ้านแล้วเรื่อง
เออไปจับไม่พอดี
พัดถือมาแบ่งเดียว
ไอ้พวกเพชรกูต้องไปหนีพวกเพชร
เยี่ยเยี่ยมโมก่อนก็ได้ดอก
เอาผู้ใดสิเสียบเสียบเด้อแบบ
มาให้เสียบาท
ฐานลงมา
บ่ได้หรอกมันน้อยเอาไป
เออโจ๊กเอี้ยงก็ได้วะพันหนึ่งวะเออนั่น
เยี่ยมเฮาเยี่ยมแม่ ใส่ดี
มันบาง
เอาไปย่อมือใส่
เอาแล้ว แต่ว่าพวกไม่อีก
เขาใส่แถบเดียวเลยเขาไม่ได้ใส่สองแถบ
ไม่ได้โจ๊ก
เอามือให้เอาค่ะมันบ่มันบ่มันบ่ให้ตัวมันน้อย
ย่อมือใส่เอา
แม่นไปมันใหญ่กว่า
แล้วไม่มันใหญ่โฟมมันน้อย
โอเคครับ
มาเบิ่งดูต้นเงินนั่น
ครบเรียบร้อยนะ
พวกมันหน่อยเนาะ
เสริมเฮ็ดเป็นสองเสา
สองใหม่สิ่งยาวๆ
แม่นอันนี้ใหม่มันใหญ่
สองต่อยอดจ้าเพราะว่าเพื่อนนี่จะไปห้องละเอียดแล้วนะ
จะไปมาล่ำค่ะ
แล้วโฟมมันสิแตกแล้วว่าแต่ว่าโฟมมันต่อ
ไม่ไม่ไม่มันใหญ่
ยอดตอนนี้อยู่ที่สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันบาท
ไม่ใหญ่เสียบยากอยู่เด้อพวกหน่อยเนาะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ไหน
โฟมหลอดไฟอยู่เพื่อน
มันต้องเบิ่งถ้าสิเสียจังไหนมันออกมาเรา
ในกระเป๋าสิบสิบแล้ว
เขามันใหม่หน่อย
ฉันจะมาเถอะไอ้เยอะให้หมอปากลูกให้ได้ละบ้านมันขาดนี่ให้ป้าดาดูสิว่าสิเสริมได้ได้ตีตูนค่ะอันไหนอะไรที่มันหัวได้เลยเอาให้ป้าดาดูเจ๊เบิ้งปากบาน